สายนี้นะคะเป็นสายที่โอ้โหไวรัลมากเรื่องราวก็คือว่าคุณหนูจับได้ว่าพี่ที่ทำงานเนี่ยมาดันแอบแซบกับแฟนของเรา
ครับ
แล้วฝั่งนั้นคือเปรี้ยวมากฝั่งนั้นคือชัดเจนสุดฤทธิ์แล้วก็มี
อ่า
อุ้ยขอเล่าเองเคสนี้
การแบบ ไปเลยอ้าวไปไปไป
จำได้แล้วคุณหนูเนี่ยนะมีแฟนอยู่ที่ทำงานก็เปิดตัวกัน
เออ อืม
แล้วก็สงสัยแต่แฟนเนี่ยทำงานคนละแผนก
อืมอืม
อืม
แล้วก็สงสัยว่าทำไมแฟนกับรุ่นพี่คนหนึ่งอะทำไมมันชอบแต่งตัวเหมือนกันใส่นาฬิกาเหมือนกันคือสงสัยแล้วก็ถามแฟนแฟนบอกเฮ้ยอยู่ทีมเดียวกันก็แต่งตัวแบบเหมือนเป็นทีม
อืม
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 ก็ทั้งถามผู้หญิงด้วยนะผู้หญิงบอกพี่ไม่มีอะไรหรอกยังหน้าด้านอีนี่ยังหน้าด้าน
อืม อืม
อืมอืม
แล้วก็คือหลังจากนั้นเนี่ยพอจับได้
อืม อืม
ว่าสองคนนี้อ่ะมึงกิ๊กกันชัวร์ละ
อืมอืม
หนูก็เลยเลิก
อืม
พอเลิกปุ๊บอีฝั่งนู้นโพสแขวะและตรรกะยังผิดอีกยังบอกหนูว่าหนูไม่ต้องห่วงนะหนูอยู่ที่ทำงานทำงานไปเถอะพี่ไม่ทำให้หนูอายหรอก
อืม
นี่ประโยคนี้กูขึ้น
อืม
มึง
แล้วก็มีทีมของฝั่งผู้ชายอ่ะมา
ฝั่งผู้ชายที่เป็นเพื่อน
บอกว่าโง่ตั้งนาน
ไปโพสแขวนในเฟซบุ๊กบอกโง่ตั้งนานอ้าวอีเปรตอีเปรต
อ่า อ่าขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
แล้วคือคุณหนูนี่ก็รู้สึกว่าโหบรรยากาศในที่ทำงานเนี่ยโคตรอึดอัดเลยพี่
เออเออเออ
เพิ่งจับได้อะค่ะว่าแฟนมีคนอื่นซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือเป็นพี่ที่ทำงานเดียวกัน
อืม คุณหนูขา
สวัสดีค่ะพี่เมียน
โอเคหวัดดีค่ะคุณหนูคุณหนูถามนิดนึงว่าหลังจากวันนั้นเลยพอวางสายจากพุท
อีพวกนั้นได้ฟังไหม
จากพุทธพุทโธปุ๊บ
อุ๊ยได้ตั้งแต่คืนนั้นเลยมั้งคะ
อ้าวเป็นยังไงล่ะอีแก่
เพราะว่าจะฟังกันหมดเลย
หยุด แล้วยังไงแล้วมันเกิดแล้วมันมี
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยมันจะตามมา
ปฏิกิริยายังไงเกิด
เขา
ตบฉัน
ขึ้นอ่ะ
ก็พอฟังก็ดูจากการโพสต์ status อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้สำนึกอะไรกันหรอกค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้โฟกัสแล้วว่าเขาจะรู้สึกผิดไหมเพราะคนมันคิดไม่ได้มันก็คือคิดไม่ได้อยู่ดี
เออเออเออ
หลังจากที่รายการ
อืม
on air ไปเคยมีโอกาสเดินแล้วเจอกันไหม
เจอค่ะเจอ
เขาทำหน้ายังไง
เป็นไงอ่ะเออเป็น
เขาก็ทำตัวปกติทำยิ้มเยิ้มร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือนไม่มีอะไรเกิด
แหม
โอเค
ขึ้น
ยังยิ้มอีก
ใช่
เดี๋ยวเอารองเท้าแตะตบจริง
แล้วแล้ว ไม่เป็นใจเย็นนะ
ใจเย็นนะหนูเหรอหนูใจเย็นเหรอ
แล้วอยากหลัก ไม่คุณอะ
โอเค
แล้วอยากรู้อย่างหนึ่งว่าแล้วได้มีเอาคำแนะนำอะไรที่พวกเราให้คำปรึกษาไปปรับใช้ไหมคะ
อืม
หรือไปลองทำอย่างอื่น
ตอนนี้ก็คือคุยกับเพื่อนอยากสกรีนเสื้อ
อ่า
<laughs>
ปรากฏเสื้อที่สกรีนคือคำว่า
เลือก คำว่าอะไรต้น
อีแก่
อุตส่าห์
เอาคำที่มันอ้อมหน่อยดีกว่า
ไม่แล้วคือ
เออเออ
ด่าเขาเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงอายุตัวเอง
ใช่
ใช่
ด้วยนะ
ใช่เราแก่สุดเลยในเรื่องเนี้ย
คือคำว่าอีแก่ไม่ได้พูดถึงอายุแต่เป็นความชั่วที่ไม่มีสำนึก
ใช่
เออแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้สิ่งที่คุณหนูคิดได้หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปวันนั้นที่โทรมา
คือเอาจริงๆก็ตอนนี้ตอนแรกเราก็คิดนะคะว่าเทปออกไปแบบรายการออกไปเขาจะรู้สึกขอโทษหรือว่าสำนึกไหมแต่สุดท้ายแล้วคือเขาก็อย่างที่บอกคนคิดไม่ได้ก็คือคิดไม่ได้ค่ะเราก็ไม่
อืม เออเออ
อืม
ได้โฟกัสตรงนั้นแหละ
เออเออ
เราก็มาโฟกัสตัวเองแล้วตอนนี้คือมันรู้สึก happy มากเลยค่ะพี่คือมันสบายใจมันสุขภาพจิตดีอะเราไม่ต้องมานั่งระแวงหรือปวดหัวละ
เออ เอ
อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยต้องขอบคุณแบบ
อ
พี่ๆทั้ง3คนแล้วก็คอมเมนต์ชาวพุทธเลียนนะคะคือ
อืมอืม
หนูอ่านทุกคอมเมนต์เลยจริงๆมันช่วยเราได้จริงๆมันเหมือนกับให้กำลังใจเราตลอด
อื
เออ
เห็นไหม
แล้ว
ม
บางที
มันช่วยให้เรา move on ได้ไวขึ้นมากเลย
อืม
กำลังใจจากคนแปลกหน้ามันก็ดีนะเพราะเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากเราเขาพูดจากเขารู้สึกจริงๆ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเขาชมให้เก็บไว้
ใช่ค่ะคือเยอะคอมเมนต์เยอะมากจริงๆ
ใช่ใช่เอางี้คอมเมนต์เยอะมากมันมีคอมเมนต์หนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะคะ
ครับครับ
ขออนุญาตเปิดแว่นนิดนึงมองไม่เห็นอะไรเลย
ครับครับ
ใส่มาทำไมก็ไม่รู้
<laughs> เก๋ๆ
ครับ
พี่เบิร์ดเลื่อนขึ้นนิดนึงอันนี้เป็นเทปนี้ใช่ไหมฮะนะคะแป๊บนึงนะฮะคุณหนูคือคอมเมนต์นี้พี่ลูกกอล์ฟว่าดีเพราะว่าจริงๆคือให้ครบกว่าพวกเราอีกนะ
อืมอืม อืม โอเค
เป็นชาวพุทธเลียนที่ชื่อว่าคุณ Let Me See นะฮะพี่เบิร์ดเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะอันนี้เลยนะฮะเขาบอกว่าเอาวิธีนี้ไปใช้เราลองแล้วมันได้ผล
ครับ อืม อืม
1. ทำงานปกติงานมีเท่าไหร่ทำมันไปให้สุด
อืม
2. ที่สำคัญต้องดูแลตัวเองต้องดูดี
นี่
อืม
3. แต่งหน้าแอบหวานไม่ต้องแรงเรายังเด็ก
<laughs>
4. เปิดใจหาคนคุยแต่นะเอาแค่คุยทักกันบ้างที่ทำงาน
อืม อืม
คุยกันแบบเป็นเพื่อนเพื่อนเฮฮาเล่าสู่กันฟัง
อืมอืม อืมอืม
5. คุยกับคนข้างนอกบ้าง 2-3 คนย้ำว่าคุยก็คืออันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับคือให้เ
อืม
ให้มันกระชุ่มกระชวยเปิด
เปิดใจ
ปิดใจ
ใจ
เปิดใจ
เปิดใจ 6เนี่ยสำคัญ
อืม อืม
นะคะอย่าทำตัวแคร์พวกมันอันนี้ลูกกอล์ฟชอบนะจากคุณเลดมีซี
อืม จริง
เห็นอย่าหลบ
เราต้องชนะ
เพราะเราไม่ผิดนี่
ใช่เราต้องชนะอืม
เห็นอย่าหลบ เดินผ่านข้อ7ไม่ต้องมองไม่ต้องแสดงอารมณ์
อืม
แล้วเวรกรรมจะตามพวกมันเอง
อื
เราจะให้ค่าสำหรับคนที่คู่ควรกับเราเท่านั้น
ม อืมอืม
คนแบบเนี้ยดีแล้วที่จากชีวิตเราไปต่อจากนี้ทำชีวิตเราให้ดีที่สุดเพื่อให้คนเหล่านั้นเห็นว่าตั้งแต่ไม่มีมึง
อืม
<laughs> ชีวิตกูมันก็ดีขึ้นขนาดไหน นี่เป็น
ค่ะ
Let me see อะ
คนกดไลค์1.6 พันไลค์
น่าจะไลค์มากกว่าที่พวกเราให้คำแนะนำงั้นอาทิตย์หน้าคุณ
<laughs> ใช่
Let me see มา cast เลยดีกว่า มา cast เป็นดีเจเลย
เออ
และสำหรับพวกเพื่อนผู้ชายที่มันเม้นถึงเราว่าโง่มาได้ตั้งนาน
มี อืมอืมอืม
มึงช่วยกลับไปเม้นอีแก่นั้นด้วยนะสตาร์ทการโง่ได้เลยจ้ะ
<laughs>
อย่าลืมเม้นเพื่อนมึงด้วยล่ะ
คือแบบทุกวันนี้ก็แบบขอบคุณเขาที่แบบรับกรรมแทนเราไปอย่างเงี้ย
อืมดีแล้ว
เออ
ใช่ มันไม่มีวันมีความสุขหรอก
ใช่ใช่ ใช่
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ